สวัสดีครับกลับมาพบกับผมช่าง Phubets อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พอดีเราไป ตรวจงานที่โรงงานแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาติดตั้งกล้อง ไอ พี ไว้หลายสิบตัวเลยครับ ปรากฏว่าภาพที่ได้นะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นลักษณะแบบภาพกระตุกกระตุกกระตุกไม่ลื่นไหลนะครับ เราก็ไปเช็คดูเรื่อง frame rate ดูมันก็ปกติครับ frame rate ก็ ยี่สิบห้า frame rate ต่อวินาที เราก็เลย สงสัยเข้าไปเช็คดูที่เรื่อง uplink ลูกค้าใช้ Switch hub รุ่นแบบนี้นะฮะ แบบนี้เลย เนี่ยครับ จะสังเกตว่า Switch hub แต่ละแต่ละ port เนี่ยครับตัวแต่ละ port ก็จะเป็น เป็น PoE นะครับก็คือสามารถจ่ายไฟฟ้านะครับจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับให้กับกล้องโดยการติดตั้งเดินสายแลนมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ นะครับพอร์ตของ Switch hub แบบนี้ได้เลย แล้วก็ตัวกล้องก็จะติดตั้ง อีกด้านหนึ่งก็จะเสียบ เสียบสายแบบนี้ไว้ นะครับเนี่ยแบบเนี้ย หลังจากติดตั้งกล้องได้ทุกตัวแล้วเนี่ยเราจะต้องมีพอร์ตหนึ่งที่สำหรับส่งสัญญาณภาพทั้ง ห้า ตัวเนี่ย ส่งกับที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าไอ้ Switch hub รุ่นนี้มันไม่มี uplink ตัวอย่าง ของ Switch hub ที่มี uplink นะครับ จะสังเกตว่ามันจะมี สอง ช่องตรงนี้ที่แปลกประหลาด นะครับ สเปคก็คือมีทั้งทับร้อยแล้วก็ทับพันนะครับ ทับร้อยหมายความว่า ไอ้ตัว ช่องของกล้องนะครับ ทั้งหมด แปด พอร์ตเนี่ยนะครับมันถึงเนี้ย คือสำหรับเสียบกล้องมันจะวิ่งแค่ทับร้อยซึ่งกล้องตัวหนึ่งก็ bandwidth ไม่เท่าไหร่หรอกครับนะครับ ก็เสียบไปติดตั้งครบ แปด ตัวนะครับจิ้มเข้าไป แปด ตัวปุ๊บ มันจะต้องมีตัวพอร์ตตัวรวมนะครับ อีกตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่า uplink นะครับ ในที่นี้เขาจะให้มา สอง พอร์ต เราก็ต้องเอาสายแลนนะครับของ uplink นะครับมาเสียบ ออกจากตรงนี้ เพื่อที่จะดึงสัญญาณภาพทั้ง แปด ตัวเนี่ยออกไปที่ช่องช่องนี้ช่องเดียว ทำให้ภาพไม่กระตุกนะครับ ไอ้ตัวนี้จะไม่จ่ายไฟนะครับ ไม่จำเป็นต้องจ่ายไฟ ไม่ต้องมี PoE เอากล้องมาเสียบตรงนี้ไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะ แต่ว่าตัวนี้มันจะต้อง ลิงก์ไปที่เซิร์ฟเวอร์หรือลิงก์ไปที่ uplink ตัวต่อไป แค่นี้ครับ ภาพกลับมา smooth ลื่นไหลปกติ เปลี่ยนแค่ Switch hub ให้ตรงสเปค หากท่านเจอปัญหาแบบนี้นะครับ อย่าลืมตรวจสอบที่ Switch hub ก่อน ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ